เบิ่งดู เบิ่งดูพี่น้อง ป๊าด จิโต <laughs> เห็ดเผิ้งยักษ์พี่น้อง พุ้นน่ะ เห็ดเผิ้งยักษ์ โอ้ โถ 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 พุทโธ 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 พุ้นน่ะ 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 นี่แม่เขานะคะเนี่ย <laughs> นี่แม่เห็ดเผิ้งนะคะเนี่ย <laughs> ดูสิ ลูกเห็ดเผิ้ง <laughs> ลูกเห็ดเผิ้งเต็มหมดเลย ดูสิ โอ้ย กำลังตุมุติมิอยู่ ดูสิ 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 โอ้ย งามคักงามแน่ อีพ่ออีแม่ข่อยเบิ่งดูล่ะ ตาสะออนคัก กำลังตุ่มๆ งามๆ เนี่ย เพิ่งเกิดรอบแรกเลยนี่ ทันได้พ้อดอกเน่าเลย งามขนาด งามขนาด พี่น้อง ถนนนี่นี่พี่น้อง ถนนในป่าได้นี่นะ มึงดูล่ะ ป๊าด ทิโต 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 เห็ดเผิ้งหวานพี่น้อง พุ้นเนี่ย พุ้นน่ะ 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 ป๊าด ทิโต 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 พุ้นน่ะ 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 กำลังดอกตุ่มๆ ใหญ่ๆ ให้เบิ่งดูล่ะ งามขนาดเลย ดีนะที่บ่มีรถย่างขับเข้ามาในป่านี่ มาเหยียบถิ่มก่อนนี่ โอ้ บ่ซั่นเสียดายแย่เลย เบิ่งดู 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 พี่น้อง แข็งๆ งามๆ อยู่เลย โอ้ย นี่ เบิ่งดู นี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง เบิ่งดูล่ะ พุ้นน่ะ งามงาม พุ้นน่ะ ตาสะออนนี่ เห็ดเผิ้งหวานได้นี่พี่น้อง สุดยอด สุดยอด เบิ่งดูล่ะ เบิดนี่ 500 ค่ะ เบิดนี่ 500 มีผู้ใดซื้อบ่ เนี่ย ทั้งตะกร้านี่ 500 ค่ะ เอาไหม เก็บมาจากป่าสวยๆ 500 โครนค่ะ 500 โครน <laughs> 500 โครน 1,500 บาทจ้า <laughs> ถูกๆ จ้า